ปรมาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทย โดยคณะโรจน์จรัสฤทธิ์ วันนี้ในอดีตที่ควรรฦกถึง สิบสอง กันยายน น้อมรฦกวันคล้ายวันเกิดของคุณครูบุนนาค ทรรทรานนท์ คุณครูบุนนาค ทรรทรานนท์ สกุลเดิม เศวตนัย เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นบุตรีของนายโฉมกับนางฉวีวรรณ เศวตนัย สมรสกับนายวิโรจน์ ทรรทรานนท์ มีบุตรร่วมกันสามคน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครูบุนนาค ทรรทรานนท์ ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนนาฏศิลป์ จากการแนะนำของนายสวง ทรัพย์สำรวย หรือล้อต๊อก ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของบิดา ท่านเริ่มเข้าเรียนในระดับชั้นต้นปีที่หนึ่ง โดยฝึกหัดเป็นตัวพระ เรียนกับคุณครูสุวรรณีชรานุเคราะห์ คุณครูสะอาดแสงสว่าง คุณครูอบเชยทิพย์โกมุต และครูพิไรพรามพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทางกรมศิลปากรจัดการแสดงละคร เรื่องมโนรา เผยแพร่ให้ประชาชนชม ณ โรงละครศิลปากร ท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวนางมโนรา ตอนรำบูชายัญชุดที่หนึ่ง โดยได้รับการฝึกฝนจากคุณครูจำเรียงพุทธประดับ ซึ่งได้รับกระบวนท่ารำมาจากท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี ระหว่างการฝึกซ้อม ท่านยังได้รับความเมตตาจากหม่อมครูต่วน สุภลักษณ์ภัทรนาวิก เมื่อครั้งท่านเดินผ่านก็จะกรุณาเข้ามาจับวงให้มีความสวยงาม และเมื่อครั้งออกแสดงจึงได้รับความนิยม และคำชมเชยจากประชาชนทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ หลังจากนั้นท่านได้ย้ายมาฝึกหัดเป็นตัวนาง โดยได้รับความเมตตาจากท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี และครูจำเรียงพุทธประดับ พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสอง ครูบุนนาค ทรรทรานนท์ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นสูงปีที่สอง และได้เข้ารับราชการเป็นศิลปินจัตวา งานนาฏศิลป์ กรมศิลปากร ในวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่ง นาฏศิลปินเก้า เชี่ยวชาญ กลุ่มงานนาฏศิลป์ ส่วนการแสดงสถาบันนาฏดุริยางคศิลป์ กรมศิลปากร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผลงานด้านนาฏศิลป์ไทยของคุณครูบุนนาค ทรรทรานนท์ ได้ร่วมบันทึกท่ารำเพลงหน้าพาทย์ ชุด รำแม่บทออกเพลงช้า เพลงเร็ว ในภาพยนตร์ส่วนพระองค์ โดยครูบุนนาค ทรรทรานนท์ แสดงท่ารำเป็นตัวนาง คู่กับตัวพระ ซึ่งแสดงท่ารำโดยครูทองสุขทองหลิม รับบทนางนารายณ์ ในการแสดงภาพยนตร์ ชุด นิ้วเพชร โดยมีครูทองสุขทองหลิม รับบทพระนารายณ์ และครูทองเริ่มมงคลนัท รับบทนนทุกข์ ซึ่งต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติ ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับบทนางมณโฑ นางสีดา ในการแสดงเรื่อง รามเกียรติ์ รับบทนางเมขลา ในการแสดงเบิกโรง เมขลารามสูร รับบทนางบุษบา นางดรสา นางเกณฑ์หลง ในการแสดงละครเรื่องอีเหนา รับบทนางรจนา ในการแสดงละครเรื่อง สังทอง รับบทนางมโนรา ในการแสดงละครเรื่อง มโนรา ตอนบูชายัญ รับบทพระเพื่อนพระแพง พระนางบุญเหลือ ในการแสดงละครเรื่อง พระลอ รับบทนางจันในการแสดงละครเรื่อง พระร่วง และผลงานการแสดงอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันคุณครูบุนนาค ทรรทรานนท์ มีอายุ แปดสิบ ปี ท่านยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถ่ายทอดองค์ความรู้ กระบวนท่ารำให้กับเยาวชน นิสิต นักศึกษา ในสถาบันการศึกษาต่างๆ ด้วยความเป็นครูอย่างแท้จริง ไม่เคยปฏิเสธผู้ที่มาขอวิชาความรู้ พร้อมทั้งสอนให้ด้วยความเต็มใจเสมอมา กราบอวยพร ขอให้คุณครูบุนนาค ทรรทรานนท์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายทั้งปวง ด้วยความรักและเคารพยิ่ง